กินจุกๆ ตัวแตกๆ ทริปฮ่องกงค่ะ อืม อร่อย ข้างในคือปาท่องโก๋จ้า นี่จีบใหญ่มาก กินมาก เป็นไงทุกคน ข้าวหมูแดงไข่ดาว ดูดิ โอ้โห หน้าอีสเวอร์มาม่าแบบ ดูดี อืมเส้นแบบโคตรเหนียวนุ่ม อืม อร่อย ฮัลโหลทุกคน พบกับช่องคุณดุจ June Dujdarint อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ จูนกำลังจะไปฮ่องกง ก็เลยแบบคิดคอนเทนต์ว่าจะถ่ายให้ทุกคนดูทุกเมนูที่กินในทริปฮ่องกงค่ะ ตอนนี้จูนก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะ อยู่ในเลาส์นะคะ เริ่มกินตั้งแต่ในนี้เลย เริ่มบอกเลยว่า ตัวแตกแน่นอน ห้าวันสี่คืนนะจูนไปทริปนี้นะคะ มาที่มื้อแรก นี่จ้า เปิดด้วยข้าวมันไก่ไปเลยในเลาส์นะคะ แล้วก็เกี๊ยวกุ้ง แกงเขียวหวานนะคะ ยอดมะพร้าว เส้นหมี่ไก่ สปาเกตตี้ บอกเลยว่าไม่ได้กินข้าวมา เพื่อจะมากินให้มันจุกๆในเลาส์นะคะ ไปเริ่มนะคะ ข้าวมันไก่ นี่พอไปเกี๊ยวชิ้นใหญ่อยู่นะ เจอเกี๊ยวฮ่องกง เกี๊ยวกุ้งโคตรอร่อยอ่ะ
ไม่ไม่อร่อยหรอ
อร่อย
อ๋อเหรอ
นี่ <laughs> อร่อยไหม
ฮะ
<laughs> เส้นหมี่ไก่นะคะ อันนี้เส้นหมี่ไก่ เป็นไงเธอ
งั้นงั้นนะ
เดี๋ยวเราไปกินที่ฮ่องกงไง แต่อันนี้อร่อย เม็ดขนุนจ้า อืมอร่อยทองหยอด อร่อยสุดละในในเรา มาค่ะ สปาร์กิ้งหนึ่ง พอละในเราอิ่มละ อ่ะเดี๋ยวรอดูอาหารบนเครื่องปรุง ตอนนี้เราอยู่ที่บนเครื่องนะคะ มื้อนี้นะคะ มื้อบนเครื่องนะคะ นั่ง business class เราเลือกทานเป็น fish น่าจะสเต็กปลา แล้วก็ขนมหวาน แล้วก็มีชีสถั่ว peanut ต่างๆนะคะ แล้วก็สลัดอะไรต่างๆทุกอย่าง ขนมปังกระเทียมเนย แล้วก็แชมเปญ โอเค เราจะมาชิม fish กัน อ้าว อืม เป็นแบบซอสแบบ อันนี้คือของพี่อาร์มนะคะ ไชโป๊แล้วก็เขียวหวานเนื้อ อาร์มลองชิมเป็นไง อุ๊ยอร่อย อืม อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นมื้อบนเครื่อง เดี๋ยวเราดูว่า landing ประมาณหกโมงฮ่องกงจะได้กินอะไร ทุกคนตอนนี้เราถึงฮ่องกงแล้วนะคะ คือไปเจอญาติพี่อ้ำมาแล้ว คือญาติพี่อ้ำอ่ะเขาอยู่ดีเนาะ ก็คือมาเจอญาติแล้วก็ญาติเขาก็พาไปกินอาหารมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะ แล้วก็ตอนนี้อากาศฮ่องกงคือแบบลมเย็นๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศานะตอนคืนนะ แต่ตอนกลางวันน่าจะร้อนอยู่เนาะ เดี๋ยวทีนี้จะกินของหวาน ร้านนี้แบบ famous มากนะคะ ชื่อร้านนี่นะ Happy Together เดี๋ยวพาไปแล้วเดี๋ยวดูกันว่าของหวานของฮ่องกง sorry <laughs> ของฮ่องกงจะเป็นยังไงนะคะ ร้านนี้นะ อ่ะ รอคิวอยู่ Say hi to camera. <laughs> Yeah. What's your name? <laughs>
คาริซ่า
Carissa นี่นะคะมาแล้ว มันเหมือนแบบทุกอย่างรวมอยู่ในนี้เป็นแบบ mango อันนี้อะไรเธอขอดูหน่อย อันนี้เหมือนแบบข้าวเหนียวดำเปียกสาคูไอติมมะม่วงรวมทุกอย่างในนี้นะคะ <laughs> เออ yes นี่เป็นแบบมะพร้าวอุ้ยน่ากินเหมือนแบบบัวลอยมะพร้าวพุดดิ้งอยู่ในนี้นะคะ มา คนมันแบบเหมือนมีเม็ดบัวลอย อยู่ในพุดดิ้งน้ำมะม่วง แล้วก็มีเนื้อมะม่วง อ่ะ มารวมมิตรสุดๆ ไปเริ่ม อืม อร่อยญาติของพี่อามนะบอกว่าร้านเนี้ยเหมือนว่าเวลาแบบเขาเดทกันเสร็จเราก็จะมากินของหวานต่อที่นี่อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นแบบ famous ของคนฮ่องกงมาก โอ้โห waffle and cream sauce มะม่วงนะ ของจริงคือใหญ่มากทุกคน อืม อร่อย
ดีปะ
ดี นี่นะทุกคนวัน day สองขนมจีบใหญ่มาก อันนี้ นี้มันน่ากินมากแบบใหญ่มาก
啊，馬拉糕啊，馬拉糕。
油炸鬼。
อืม อร่อยมาก ร้านนี้แบบคนเยอะมากอะทุกคน วันติ่มซำคนเยอะมาก อร่อยมาก อืม ผักจ้าคือนี่ อันนี้ข้างในคือปาท่องโก๋จ้า แป้งในแป้ง
หลับปะโต้
ลาปาโต้ <laughs> นี่คือญาติญาตินะคะ
เออ
ที่ฮ่องกง
油炸鬼，เออได้油炸鬼。
ญาติพี่อ้ำนะปาท่องโก๋ข้างในทุกคน อืม <laughs> แปลกดี หมูใหญ่มาก อืมค่ะ อืม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ติ่มซำก็ฮ่องกงต้องติ่มซำอร่อยคนใครจะมาฮ่องกงมาร้านนี้โคตรอร่อย
Yeah, this one, yeah, yeah, yeah.
นี่นี่ทำเจ
蛋散，蛋散
จานจ้า
yeah.
แป้งไปเลยจ้า อืม เป็นเหมือนของหวานอะหวานหวานนี่จีบใหญ่มาก ใหญ่มากมากจ้า อ๋อ อันนี้นะผ้าคีริ้ว ผ้าคีริ้วเหมือนแบบใส่ซอสอ่ะอร่อยมาก ผ้าคีริ้ว อืม อร่อยมาก ทุกคนมาแล้วน่ากินมากบะหมี่แห้งเนื้อนะคะแล้วก็หลัวปัวหัวไชเท้าซุปแล้วเหลือโจ๊กปูเดี๋ยวรอดูว่าเป็นไง น่าอีสวแก คือโจ๊กปูนะคะ
看起来好肥啊！
ดูข้างในอือหือ ปูเป็นมาเป็นตัวบอกเลย กินมากสองห้าเจ็ดก็ตีเป็นเงินไทยประมาณพันบาท มาชิมกัน
你的是馅好吃辣，
น่าอีสมากบะหมี่แห้งชิมแบบไม่ใส่พริกก่อนนะ
单这单，单这个。
อร่อยแต่น่าต้องใส่พริกนิดนึง เอ็นเนื้อ อืม เนื้อ หืม เนื้อโคตรเปื่อย หัวไชเท้านะคะ อืม โคตรหวาน
但这个好腻啊，
อืม
好腻啊！
อืม หวานมาก ฟินร้านนี้ต้องมาเจอตามมาเลยแถวแถวฮาร์เบอร์มอลล์นี่ โอ้ เนื้อข้าวโคตรนวลนิ่มอร่อยมาก วันที่สามเป็นไงทุกคนข้าวหมูแดงไข่ดาว กับข้าวหมูแดงไข่ข้น สุดๆร้านนี้น่ากินมากอยู่แถวโรงแรมวันนี้วันที่สามแล้วทุกคนอาหารของเราบอกเลยว่าจุกจุกดูดี ที่ถูกต้องไข่ดาวฮ่องกงต้องนี้เนาะ อืม ราดซอสของฮ่องกงก็อร่อยชิมหมูแดง อืม อร่อยมาก จ้า อร่อยมากเลยร้านนี้ทุกคนอร่อยมากดูอืม ชื่อร้านนี้นะอยู่แถวๆจิมซาจุย ถนนคิมเบอร์รี่ นี่นะทุกคนอันนี้เป็นแบบพวกเหมือน feel ลูกชิ้นนะ มีปลาหมึก ผ้าคีริ้วที่นี่กินผ้าคีริ้วกันด้วยแล้วปลาหมึกกรอบไส้ไส้กรอกนะคะ เราสั่ง อันนี้อันนี้แล้วก็ไส้กรอกไปรอดู ก็แบบมีซอสราดอะไรอย่างเงี้ยนะนี่นะคะได้มาแล้ว เออเป็นสีอย่างนี้เลยเอาลองชิมอ่ะนี่ ผ้าคีริ้วจ้า feel ลูกชิ้น อืม อร่อย ปลาหมึกกรอบ อืมโอ้โห อย่างใหญ่ อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก นี่ทุกคนอันนี้มื้อดึก ก่อนนอนผัดซีอิ๊วหนึ่ง ของวันที่สามมื้อดึก ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะ ผัดซีอิ๊วไปเลย เส้นคล้ายๆกับผัดไทยนะ ก็นี่ผักนะคะ เหลือมาม่าของฉัน อือหือ นี่ ไปค่ะ อืม อร่อย เลือกร้านได้ดี อืม อร่อย มีกลิ่นแบบกลิ่นกระทะด้วย อืม อืม นี่อันนี้คือมาม่ามาใจหมูจ้า หน้าอีสเวอร์มาม่าแบบ ดูดี ลองชิมนะน้ำซุปน้ำเสิร์ฟว่าน่ากินนะ ไปจ้า อืม เออ อร่อย มาม่าที่ถูกต้อง อืมเส้นแบบโคตรเหนียวนุ่ม อืม อร่อย อะไรอีกอ่ะ โอ้ อ๋อ เซตโอ้ย เธอเขาให้ทั้งเซตอันนี้ ชา แล้วก็อันนี้งงมาก เยอะมากมื้อดึกวันนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็จะมาถ่ายอาหารในนี้กัน จะบอกว่าโคตรแพงอันนี้เท่าไหร่นะ สองร้อยอะสองร้อยบาท โคตรแพง อืม ไปเดี๋ยวไปดูว่ากลางวัน จะมีอะไรกินอีกนะคะในดิสนีย์แลนด์ ทุกคนอันนี้คืออาหารในดิสนีย์แลนด์นะ ไก่ตุ๋นยาจีนนะคะ ขนมจีบ ต๊อกบกกีหนึ่ง ได้อยู่ อืมกิมจิ กิมจิช่วยชีวิต นี่ เปื่อยอุ้ยความเปื่อยก็ได้อยู่นะจ๊ะ ไม่แย่นะ กินกับข้าว อืมดูคุณ นี่นะคะ มื้อค่ำของวันนี้
นี่นะคะ
หมูแดง แล้วก็นี่ เออ กินเลย แล้วก็อันนี้ผักสามไข่ มีไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็ม แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ผัดกับผัก อันนี้แล้วก็ผักลวก ลองชิมดิว่าแตกต่างจากร้านแรกไหม มันจะชิ้นแบบหนาแล้วก็มันไม่ได้แทรกเลย หืม ว่ามีความคล้ายข้าวขาหมูที่ไทยมาผักอันนี้ของฉันจานมาเริ่มจานใหญ่มาก อืมขณะนี้เป็นเวลาสามทุ่มเหมือนเดิมจ้า กินอีกแล้วไข่เยี่ยวม้าผักไข่ลวก อืม อืมไข่ซอสด้วย อร่อย ต้องกินผักบ้างทุกคน มานี่สี่ห้าวันไม่ขี้เลย ทุกคนรู้ปะผักไอ้สีเขียวๆเงี้ย ผัดน้ำมันหอยอะจานละสามร้อยยี่สิบส่วนของฉันประมาณสามร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นกินให้หมดค่ะ จานแล้วจานใหญ่มาก จานใหญ่มากทุกคนแต่รสชาติคืออร่อยเลยอะแต่คือแบบ <laughs> มันเยอะแล้วมันก็ก็แพงแล้วฉะนั้นเราต้องกินให้หมด <laughs> สู้ วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันที่ห้า เราอยู่ที่ร้านทาร์ตไข่แบบดังมากร้านนี้เบรกอะไรวะเบรกเฮาส์อ่ะ ตรงจิมแจสุย เออ อ่ะ ดูนี่
Get the uh,
ทาร์ตไข่
ham cheese croissant. One ham cheese croissant and uh,
ทาร์ตไข่ แวะทาร์ต ไข่ที่ถูกต้อง
and two egg tarts and one uh
ต้องอันนี้นะ คะ
this one.
น่ากินมากแก
Yes, one. And one one ice americano.
แล้วก็ แฮมชีส แฮมชีสนะคะอุ้ยครีมเปื้อน อืมหน้าอีซัวของฉันชิ้นเล็กก็พอ ชิ้นใหญ่ดีกว่านี่อ่าลองนะถูกต้องสีนะ อืม
Sure.
อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากทุกคนต้องมา อืมอุ้ยจงกินหมดสองอันอ่ะอ๋อจ้ะอืม ทุกคนคือมันอร่อยมากกำลังซื้อเพิ่มอีกคนละชิ้นอีกสองชิ้นคือมันอร่อยจริงทาร์ตไข่ร้านนี้ต้องมานะเมื่อวันก่อนไปลองกินทาร์ตไข่มา คือไม่ได้เรื่องกินร้านจุดห้าไม่ได้นะคะ มาร้านนี้เท่านั้นค่ะ นี่ทุกคนอ้วนแล้ว ฉุมาก ฉุมากนะ น้ำหนักก็ขึ้นประมาณร้อยโลทริปกินทริปนี้แต่ถือว่ากินไม่เยอะนะ แต่แบบ หรือเยอะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่คืออ้วนแล้วจบมีแต่แป้งจะอร่อยทุกเมนู อ่ะมาต่อมื้อเช้า ข้าวหมูแดง กับผักที่เยอะมาก แล้วก็หมูแดงหมูกรอบนะคะ วันสุดท้ายยังคงอยากกินหมูแดงอยู่ อะไร นี่ ยังไม่ได้กินหมูกรอบ เราจะได้กินแล้วจ้าให้ดูหมูกรอบ อือหือ ไง ชิมก่อน อืม อร่อย เนี่ยเค็มๆหนังหมูกรอบๆอุ้ยเลิศต่อไปหมูแดง ใหญ่มาก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอหมูแดงที่สู้ร้านวันแรกได้ ลองชิมดู ไม่แย่ อร่อย แต่ร้านวันแรกอร่อยกว่า ลองชิมหมูกรอบอร่อยหมูแดงหมูกรอบอะไรอร่อย
แดง
เนาะร้านนี้นะ
ร้านนี้เหรอ
เอออันนี้ดิ
หมูกรอบ
เนาะ
อืม
หมูแดงร้านที่มีไข่ดาวอร่อยกว่าอ่ะเราดูต่อไปจะกินอะไร วันนี้วันสุดท้าย ทุกคนคะก็ผ่านไปแล้วนะคะทริปฮ่องกงของจูนนะคะ กินตัวแตกห้าวันสี่คืน แต่คือมื้อสุดท้ายตอนเย็นอ่ะถ่ายไม่ทันเพราะว่า เราไปหาญาติพี่อ้ำนะคะ แล้วก็แบบเมาส์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้ถ่ายเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวจะมีไปฮ่องกงอีกทีเดือนกรกฎานะคะ แล้วก็จะไปกินอะไรอย่างเงี้ยแหละใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้นะคะ คือน่าอ้วนมากแกกลับมาถึงคอนโดคือ ตัวแตกไม่ไหว เดี๋ยวขอตัวไปลดหุ่นก่อนนะคะ เพราะว่ากินไปเยอะมากฮ่องกงมีแต่แป้งอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปละบ๊ายบาย ใครชอบเมนูไหนในคลิปนี้นะคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยหรือว่ามีร้านเด็ดๆร้านไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย